Yeah.
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันกับแม่ต้อยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้ พ้อกันกับแม่ต้อยคือเก่ามื้อนี้ มื้อนี้ก็เข้าครัวค่ะ เข้าครัวกับคุณยายนวลคือเก่าเนาะค่ะ เข้าครัวกับคุณยายนวล โอ้ย พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้แนวกินแบบแซ่บแบบนัวมาละค่ะ เข้าไปในบ้าน อีหล่าบ้านนาโทรไปแม่บ้านว่ามาในบ้านจักคราวแหน่ว่าซั่นพะนะ อิหยังน้อว่าซั่น คือโทรมาแต่เช้าแท้น้อว่าซั่นพะนะ อัน
แกงหมูมา โอเค
ได้อันแกงเห็ดละโงกมาค่ะ ไปได้แกงเห็ดละโงกมา เพราะว่า อันอีหล่าบ้านนาไปเก็บเนาะค่ะ ไปเก็บมาก็เลยมาแกง ได้แกง แกงแล้วแล้วล่ะค่ะ บัดเฮาก็มาได้อีกเมนูหนึ่ง ได้อีกเมนูหนึ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องว่าอีหยังนี่ ปลาลูกคอกค่ะ ปลาลูกคอก เพิ่นไปได้ปลาลูกคอกมาพุ้นน่ะ ได้หม้อบักใหญ่หนึ่งเด้อค่ะ ได้หม้อบักใหญ่ แม่ต้อยก็เลยว่าจะมาอุ นี่เนาะค่ะ จะมาอุ อุใส่ผักอีตู่ อุละลาวบ้านเฮาใส่ผักอีตู่เนาะค่ะ เป็นตาแซ่บคัก อันนี้ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเนาะค่ะ เป็นเครื่องที่ว่าตำบักพริก ตำหอม แล้วก็มีน้ำปลาแดก แล้วก็ผงนัวใส่จักหน่อยเนาะค่ะ เฮาก็เทลง เฮาก็เทลง เฮาก็ใส่เครื่องปรุงแล้วเนาะค่ะ ใส่เครื่องปรุงจะตำหอม ตำกระเทียม ตำหอม ตำบักพริกใส่เนาะค่ะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง จะอุ ปลาลูกคอก แล้วก็จะมีใส่ผักอีตู่นำเนาะค่ะ ใส่ผักอีตู่นำ เดี๋ยวเอาไปข้าง บัดเฮาก็เอาไปออไฟอ่อนๆไว้เนาะค่ะ โอ้ ไฟอ่อนๆไว้ หน่อยนักหน่อยหนาเด้อ สิได้กิน บ่ค่อยได้กินง่ายๆกันเด้นี่ ปลาลูกคอก คันบ่ไปสอนเอา โอ้ ไฟอ่อนๆไว้ ไปเลย เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะค่ะ เพราะว่าเราใส่เครื่องใส่หยังแล้ว อูแบบบ้านนอกเฮานี่ล่ะพี่น้อง ใส่ปลาแดก ใส่น้ำปลาแดก ใส่น้ำปลาแหน่ ใส่ผงนัวเข้าไปแหน่ ก็ตำบักพริก แล้วก็ ตำหอมใส่นำเนาะค่ะ ตำพริกตำหอมใส่นำ เราก็มาคนคนคน เข้ากัน เราก็มาเอามาอ๋อไฟอ่อนๆไว้ เพราะว่ามันจะบ่ได้ไหม้ ผู้ลางคนก็สิใส่ตะไคร้ใส่หยังนำ แต่ว่าคันบ่ใส่ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่ามันเป็นปลาน้อยเนาะค่ะ เราก็บ่ตำใส่ก็ได้ อ๋อไฟอ่อนๆไว้พี่น้อง จักคราวเดี๋ยวมันก็ฟดออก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 ขึ้น ตะไคร้ ใส่เป็นหัวกะหน้าเพราะมันหอม ฝานตะไคร้ใส่นำเนาะค่ะ จักน้อยน้อย เอาตะไคร้ใส่นำจักน้อยๆก็ได้ เพราะว่ามัน จะได้หอม หากินยากเด้อค่ะนี่ปลาลูกคอก มันส่วนมากมันสิบ่ค่อยมี โดนๆเที่ยคันน้ำเต็มหนองสาหนองหยังก็จั่งสิค่อยมีได้กินกันเนาะค่ะ บ่ค่อยได้กินดุ เพราะว่าอาหารตัวนี้มันหายากกว่าปลาแนวอื่น มันเป็นปลาน้อย เราก็บ่ต้องใส่ไฟแรงเนาะ ใส่ไฟอ่อนๆไว้ค่ะ เป็นตาแซ่บอยู่เด้พี่น้อง อูปลาค่อน้อย อูปลาลูกคอก บ้านอีสานเฮาเอิ้นว่าปลาลูกคอกเนาะค่ะ ปลาค่อตัวน้อย มันจะเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ เฮาก็เอามาอ๋อ อูปลา แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแกงเห็ดละโงก เห็ดละโงกก็กำลังออกหลายซุมื้อนี่ ลงไปทาง อันนี้ ไอ้ อะไรก็ลงไปทางเขาปักเนาะค่ะ เห็นเขาเจ้าขายเต็มอยู่ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าเห็ดออก แถวบ้านเฮาก็ออกคือกัน แต่ว่ามันหั้งออกบ่หลายเท่าทางเป็นเขาเป็นป่า บ้านเฮาก็พอได้กินอยู่ เนาะค่ะ เฮาก็จะปล่อยถ่าให้มันเดือดน้อยๆไป ปิดฝาไว้จักคราว ให้มันละอุ ให้มันหอม ว่าง่ายๆว่าให้มันหอม เป็นตาแซ่บคัก อูปลาน้อย อูปลาน้อย ได้เมนู อูปลาสู่ ยายกินมื้อนี้ อูปลาสู่ยายกิน แซ่บแซ่บ อูสินัวๆเข้มๆจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องมันจั่งแซ่บ บ่ายข้าวบัดนี้บ่ายข้าวเหนียว เดี๋ยวจั่งถ้าเบิ่งตอนช่วงมัน สุกแล้วเนาะค่ะว่ามันสิแซ่บหรือบ่แซ่บ คันผู้ใดบ่แซ่บก็ไปหาหมอคือว่านั่นล่ะอาหารแนวนี้ แกงเห็ดละโงกแล้วก็จะมี อูปลาลูกคอกนำเนาะค่ะเช้านี้เป็นอาหารเมนู สู่คุณยายกินเนาะค่ะสู่คุณยายนวลกินมื้อนี้เฮา เดี๋ยวจั่งเข้ามาเบิ่งตอนมัน สุกแล้วเนาะค่ะ ตอนนี้เฮาก็แล้วแล้วเนาะค่ะอุ๊ยส่วนเฮาอันนั้นเฮาก็บ่มีเนาะ
อืมเอาอยู่เนาะ
พี่น้อง แกงเห็ดละโงกค่ะ
อืม
แกงเห็ดละโงกตำแจ่วข่า เอาจั่งซี้ แกงเห็ดละโงกแล้วก็ตำแจ่วข่าเนาะค่ะ แล้วก็อูปลาคอน้อย อูปลาลูกคอกเนาะค่ะ เข้ามาบัดแม่ยายเตี้ย แม่ยายเตี้ยอยู่คนละฝั่ง อ่ะจ้ำ มาเด้อพี่น้องบัดมากินข้าวนำกันนึ่งข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ
แล้วบอกให้จำมันบอกให้คุย
เอาคุยคุย อุ้ยพี่น้องเอาอ่างอีกก่อนพุ่นน่ะเป็นตาแซ่บคักบ่อันอูปลาลูกคอกพี่น้อง มีบักพริกดอยอย่างดีสวด มาเด้อบัดมากินข้าวนำกันพี่น้อง
มา
อ่ะติดนั่นนี่
เจ็บตา มีเขาเจ็บเป็น
ได้แนวแซ่บๆมาสู่ อันคุณยายกิน จักแซ่บบ่แซ่บว่าแซ่บแต่ข้อยก็บ่จัก
แซ่บ
<laughs>
แกงให้ละงง ลูกเอามาให้ลูกอีดเอามาให้
แม่นจ้ะ
อืม
กินยายได้เตี่ยอยู่ฝั่งทางพู้นค่ะกินข้าวนำกัน
ลูก
เนี่ยปลา
อีดแม่กินแล้วเด้ออีด
ปลา
อืมจะหอดมือ
อยู่คนละฝั่ง กล้องบ่ถือกัน
อะไรอ่ะ
แม่ยายเตี้ยอยู่ทางพู้นค่ะ พากันกินข้าว อูปลา แบบแซ่บ จดจดจด จดแกงเห็ดละโงกร้อนๆ คุยใส่แหน่บักพริกหรอ
บ่กินเด้อพริก
อัน
ไปกินบ่
ซ้ำนี่ซ้ำนี่ล่ะมันแซ่บ
อืมแซ่บอีหลี
เนาะแม่
อืม แซ่บอีหลี วันอาทิตย์มาเด้อมาพระอาทิตย์
เออ
วันอาทิตย์
บ่มี บ่มี
รู้ใส เทิงบทที่จันทร์มา
พริกหลอใส่น้ำพี่น้อง
อืม แกงเห็ดละโงกลูกพี่ลีพุ่นน่ะ
คุย อันกินโผบ่ได้ค่ะ รสเกียร์ขวมใส่ แต่ว่าก็แซ่บ
อืม ไข่มันน่ะ
พอดีบาย
อืม แม่นอยู่บ่มันบ่เกลืออยู่บ่คือธรรมดาอยู่
แกงให้ละโงกก็ได้ แกงมัดไข่
อืม ลูกฝากเขามาให้
อีหล่าบ้านนาฝากมาให้คุณยายนวลค่ะแกงเห็ดละโงกแกงแล้วมื้อเช้า
ลูกก็น่ากินดอกด้วยนี่ มาใหม่ก็ซื้อแล้วซื้ออีก อืม
มันกันซื้อมาหลายอะ
เนี่ย อย่าว่าเอา
บ่อ่อนจ้อน
ถุงเท่าใด
ถามก็ซื้อก็ได้ซื้อ
เมื่อเช้า
ถุงละ20ได้บักหลายแม่ง
เนี่ยบักหลายแล้ว เป็นแม่ตอนจ้อนมาเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้
ขี่รถไกลไปหมกมื้อวานถุงละ50บ่จอดถามสิ
หน่อยน้ำขางทางถึง 50
ถุงละ 20
เออ
อืม
แต่
ว่าถุงเท่าไหร่
นั่งอยู่นั่งอยู่
ถ้าแบบ
อื
อั่น
มอืม
นั่งอยู่ข้างทาง
ต้ม
คันนั่งอยู่ข้างทางเขาเจ้าขายแพง
อื
50 บาท
ม
อันนี้ไปซื้อที่ไสอะ
ยังไง 20 บาทบักใหญ่
ซื้อในตลาดหมก
อืม เออ
ต้มแล้วต้มสับมันขึ้นนี่เดี๋ยว
เขาเจ้าสับมาใหม่ๆเลย
สับมาใหม่ๆก็ต้มเลย จังว่าแม่ว่าเห็นน้ำใหม่บ่ได้บ้านคือกัน ถ้า100 200ซื้อ แล้วก็เฮ็ดหน่อไม้ส้มไป เฮ็ดแล้วก็บ่ค่อยกินดอกหน่อไม้ส้มก็ได้หักเฮ็ดมันซ่อน
คุยพี่น้อง กัดพริกหัวข้างหน้า
อืม อันนี้ก็จังไงเนาะอาทิตย์
FC อยู่ทาง เมืองนอกคือสิคือพ้อบ้านเฮาเนาะ
อืม ทุกอย่าง คือตรงไหน อันนี้ เพราะ นั่นตำบลมันเหลือกินทุกเทื่อ
กินข้าวอ้างพี่น้องแล้ว
อ้างโลดเพิ่นก็สิกินคือเฮาล่ะ
บัดนี้แม่ต้อยก็สิขอตัวซะก่อนเนาะค่ะเพราะว่าตัวสิกินข้าวแล้วมันแซ่บมันสิโดน คลิปนี้แม่ต้อยก็จะไว้ซ้ำนี่ซะก่อนเนาะค่ะไว้พ้อกันกับแม่ต้อยคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นำในเด้อค่ะ พาตาคุณยายนวลกินข้าวแล้วเมื่อใดก็ได้
เรียกมันกันมาสั่งกินแต่ข้าวพี่น้องเอ้ย
ค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ